สวัสดีค่ะนักเรียน ในส่วนของ EP ที่ 2 นะคะ ต่อเลยนะคะเรื่องหลักการคูณค่ะ ครูจะทบทวนให้ก่อนนะคะ หลักการคูณก็คือการที่เราเนี่ยมีงาน 1 ชิ้นแบ่งทำขั้นตอนได้ทั้งหมดเป็นขั้นตอนย่อยๆค่ะ เราก็เอาวิธีของขั้นตอนย่อยๆ แต่ละวิธีเนี่ยมาคูณกันนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างต่อกันเลยค่ะ ตัวอย่างแรกนะคะ โจทย์ถามว่าจะสามารถสร้างเลข 3 หลักจากเลขโดด 0 1 2 3 และ 4 โดยที่ตัวเลขแต่ละหลักไม่ซ้ำกันได้ทั้งหมดกี่วิธีค่ะ ซึ่งจากคำถามนะคะ เด็กๆต้องพิจารณาก่อนค่ะ เขาบอกว่าให้เราเนี่ยสร้างเลข 3 หลักถูกไหมลูก ซึ่งเลข 3 หลักเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย ซึ่งหลักร้อยต้องระวังนิดนึง เพราะตัวเลขที่เขาให้มาเนี่ยมี 0 1 2 3 4 มันมี 0 ด้วย หลักร้อยของเราเนี่ยห้ามเป็น 0 นะลูก เพราะถ้าเกิดเป็น 0 เนี่ยมันจะไม่ใช่หลักร้อยลูก มันจะเหลือแค่หลัก 10 นะคะ ดังนั้นโจทย์ข้อนี้มีเงื่อนไขที่เราจะต้องระวังอยู่ นั่นก็คือหลักร้อยต้องไม่เป็น 0 ค่ะ และตัวเลขก็ห้ามซ้ำกันด้วยนะคะ เราก็ไปดูวิธีคิดกันเลยค่ะ ซึ่งวิธีคิดนะคะ เราก็เริ่มที่หลักร้อยก่อนเพื่อนเลย เพราะว่ามันมีข้อควรระวังอยู่นะคะ หลักร้อยเนี่ยก็จะมีเลือกได้แค่ 1 2 3 4 ค่ะ ก็จะมีแค่ 4 ตัวที่เราเลือกได้นะคะ ต่อไปค่ะเป็นหลัก 10 นะคะ ซึ่งหลัก 10 เนี่ยเขาบอกตัวเลขห้ามซ้ำ ซึ่ง 0 ถึง 4 มีตัวเลข 5 ตัว ซึ่งหลักร้อยเนี่ยเขาเลือกไปแล้ว 1 ตัวแน่นอน ไม่รู้ว่าเป็นตัวไหนแต่เลือกไป 1 ตัว ก็แสดงว่าหลัก 10 เนี่ยจะมีโอกาสเลือกตัวเลขเพียง 4 ตัวค่ะ และหลักหน่วยหลักสุดท้ายนะคะ มีตัวเลข 5 ตัว หลักร้อยเลือกไปแล้ว หลัก 10 ก็เลือกไปแล้วนะคะ ดังนั้นหลักหน่วยมีโอกาสเลือกตัวเลขเพียง 3 ตัวค่ะ ก็จะมีวิธีคิดย่อยๆทั้งหมดนะคะ เราก็จับวิธีทั้งหมดย่อยๆตัวเลือกของเราเนี่ยมาคูณกันได้เลยค่ะ จะเป็น 4 คูณ 4 คูณ 3 นะคะคำตอบทั้งหมด 48 วิธีค่ะ เดี๋ยวเราไปตอบคำถามนิดนึงนะคะลูก คำถามเนี่ยคล้ายๆกับโจทย์ที่เราทำไปเมื่อกี้เลย คำถามให้เราเขียนตัวเลข 3 หลักจากเลขโดด 1 ถึง 7 โดยที่เลขโดดนั้นทั้ง 3 ตัวเนี่ยต้องไม่ซ้ำกันนะคะ แล้วก็ตัวเลขเหล่านั้นต้องเป็นจำนวนคี่ด้วย หลักร้อยไม่น่ามีปัญหาอยู่แล้ว เพราะว่าตัวเลขโดดของเราเนี่ยไม่มีศูนย์ หลัก 10 ก็ไม่มีปัญหาแต่แอบมีปัญหาที่หลักหน่วยนิดนึง เพราะเขาบอกว่าต้องเป็นจำนวนคี่นะคะ เราก็จะมีโอกาสเลือกได้แค่ 1 3 5 7 มีโอกาสเลือกได้แค่ 4 ตัวนะคะ แล้วหลักอื่นๆ เด็กๆลองคิดดูนะลูกนะว่าจะเลือกได้กี่ตัว และเราก็รวมวิธีคิดย่อยๆทั้งหมดนำมาคูณกันเป็นวิธีทั้งหมดที่เรามีโอกาสเลือกนั่นเองค่ะ อย่าลืมไปตอบคำถามนะคะ ตัวอย่าง 2 ค่ะ โจทย์ถามว่าจงหาจำนวนวิธีการจัดตั้งคณะกรรมการ 3 คน จากผู้ชาย 3 คน ผู้หญิง 4 คน และเด็ก 5 คนค่ะ ซึ่งโจทย์ข้อนี้มีเงื่อนไขอยู่ว่าประธานต้องเป็นเด็ก รองประธานเป็นผู้หญิง และอีกคนที่เหลือเนี่ยต้องเป็นผู้ชายนะคะ ดังนั้นจากคำถามที่นักเรียนอ่านมาเนี่ยเราก็จะมีขั้นตอนย่อยๆในการคิดทั้งหมด 3 ขั้นตอนนั่นเองค่ะ เพราะว่าเขาต้องการจัดตั้งคณะกรรมการ 3 คน ขั้นตอนแรกเราก็เลือกประธาน ขั้นตอนที่ 2 เลือกรองประธาน ขั้นตอนที่ 3 ก็คืออีกคนที่เหลือนะคะ เป็น 3 คน 3 ขั้นตอน เริ่มที่ ประธานกันเลยค่ะ เงื่อนไขบอกว่าประธานต้องเป็นเด็ก ซึ่งเด็กมีทั้งหมด 5 คนนะคะ ดังนั้นขั้นตอนแรกประธานของเราเนี่ยเลือกได้ 5 วิธีค่ะ ต่อไปรองประธานต้องเป็นผู้หญิง ซึ่งผู้หญิงมีทั้งหมด 4 คน ดังนั้นรองประธานก็มีโอกาสเลือก 4 ค่ะ และสุดท้ายคนที่เหลือเนี่ยต้องเป็นผู้ชาย ซึ่งผู้ชายมีทั้งหมด 3 คน ดังนั้นก็จะมีโอกาสเลือก 3 ค่ะ เราก็เอาขั้นตอนย่อยๆทั้ง 3 ขั้นตอนเนี่ยมาคูณกันเลย เราก็จะได้จำนวนวิธีในการเลือกคณะกรรมการทั้ง 3 คนแล้วนะคะ ลองคิดดูนะคะนักเรียน เมื่อกี้มีใครแอบหลับหรือว่าไม่ได้ตั้งใจเรียนหรือเปล่าเอ่ย ถ้าเด็กๆตั้งใจเรียนคำถามข้อเมื่อกี้เด็กๆต้องตอบได้แน่นอนนะคะ เดี๋ยวเรามาลองอีกหนึ่งคำถาม ซึ่งคำถามนี้เนี่ยจะคล้ายๆกับตัวอย่างที่ครูให้ไปเลยค่ะ อาจจะมีการปรับเปลี่ยนจำนวนของคนนิดหน่อยนะคะ ครูเชื่อว่าเด็กๆต้องทำได้แน่นอนค่ะ
คำถามในการคัดเลือกคณะกรรมการหมู่บ้าน ซึ่งประกอบด้วยประธานฝ่ายชาย 1 คน ประธานฝ่ายหญิง 1 คน กรรมการฝ่ายชาย 1 คน จากผู้สมัครชาย 4 คน และหญิง 8 คน มีวิธีการเลือกคณะกรรมการได้กี่วิธี นักเรียนลองทำดูนะคะ คำถามคล้ายกับตัวอย่างก่อนหน้านี้เลย แต่แอบกระซิบบอกนะคะ ประธานฝ่ายชายและกรรมการฝ่ายชาย จะเห็นว่าทั้งสองตำแหน่งใช้ผู้ชายหมดเลย ถ้าตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งได้เลือกไปแล้ว1คน อย่าลืมหักออกด้วยนะคะอีก1ตำแหน่ง ลองคิดดูนะคะนักเรียนไม่ยากแน่นอนค่ะ สำหรับ EP ที่ 2 หลักการคูณได้จบลงแล้วนะคะ
เราไปติดตามชมใน EP ที่ 3 กันนะคะ จะขึ้นเรื่องหลักการบวกค่ะนักเรียน แล้วเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ